ผัวเปิ้นนี่ห้างหลีเตะซื้อสายคอคำปันเมสายเล่น ผัวเปิ้นออกหาเงินนา ผัวเปิ้นออกหาเงินนา มีเงินหมื่นมีเงินแสนปันเมจ่ายเล่น ได้มุยะกำลังฝึก พี่ตง
เพลงไตใหญ่กะ
เพลงภาษาใหญ่เพราะว่ามันมีบางบางเพลงที่เปิ้นมาแนะนำว่าเฮาฮ้องบ่ถูกอยากก็ล้อน้องอารากัดมาสอนแต่วันนี้มาต้องสอนละเจ้าหูละจะต้องไปกินข้าวที่ไหน อยากกินต้องได้กินมันมีกับข้าวไตใหญ่ขายตัวพี่ในเชียงใหม่
ตรงไหนอะ
วัดป่าเป้าวัดป่าเป้านี่จะเป็นชุมชนพี่น้องไต มีตึงวัด วัดที่เป็นแบบของแบบไตใหญ่อะแล้วก็มี เปิ้นขายเสื้อผ้าไตใหญ่ เดี๋ยวเขาก็ไปซื้อเนาะตอนนี้เบี้ยน้อยเงินน้อยนะคะเงินเงินมีอยู่แต่ว่าต้องมีแบบจำกัดอย่าเดี๋ยวค่อยซื้อแต่ว่าเรื่องกินนะต้องมาก่อนพี่ตรง
มันมีเลยกะ
มีเจ้า มีแถววัดป่าเป้าจะเป็นชุมชนพี่น้องไตใหญ่เลยกำลังจะเดินทางไปตอนนี้แล้ว ฮูก็มีกับข้าวอย่างพ่องก็จะมีข้าวซอยน้อย แล้วก็มีข้าวแรมฟืน มี โอ้หลายหลากหลายอ่ะ ที่มีผักกาดดองมีผักเกมผักอย่างเงี้ย
บ่เคยกินอ่ะจะลำกะ
มันต้องไปพี่มันจะเป็นถั่วพี่เป็นเป็นพืช มันเหมือนใครที่ชอบทานอาหารแบบชีวจิตมังสวิรัติหรือว่าอาหารเจนี่นะ หยุดก่อนก็ได้ค่ะแม่
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่ได้ค่ะ สี่ใบแล้ว
เบรกไม่ได้ไง
ไม่ใช่ก็เมื่อกี้มันน่าจะเบรกอยู่มันสี่ใบแล้วมันจะต่อไม่ได้เนี่ย
อ้าว
มันจะได้ถ่ายน้ำมันเครื่อง มันมีกับข้าวหลายอย่างพี่แล้วก็เปิ้ลก็มีเหมือน มีย่ามมีถุงย่ามขายมีเสื้อผ้าของพี่น้องไตขายที่ห้างวัดป่าเป้าอีแล้วก็มีอาหารมันจะมีหลายๆร้านเลยที่โอเดสจำชื่อได้ก็จะมี มันมีข้าวแรมฟืน ข้าวซอยข้าวซอยน้อยอย่า
วัดป่าเป้า
อยู่คูเมืองอ่ะพี่น้องจ้างบอกเดี๋ยวน้องอย่าบอกไปพี่ขับไปเรื่อยๆ
คุ้นๆนะแต่บ่เคยไปอ่ะ
มันเป็นชุมชนพี่น้องไตใหญ่ไปเดี๋ยวนี้วัดวัดที่มีพี่น้องไตใหญ่นักก็จะมีวัดกูม่าน วัดสันมะเกียงวัดทรายมูล วัดธาตุคำอย่างเงี้ย วัดเกาะกลาง ประแดดพุ่นเนาะก็มีหลายๆวัดอ๋อมีหลายๆวัดถ้าเปิ้นมีเดี๋ยวเปิ้นจะมาแนะนำเปิ้นจะมาคอมเมนต์เอาเองว่า มีวัดอย่างพ้องที่พี่น้องไตใหญ่เปิ้นจังไปทำบุญแล้วก็เปิ้นจัดงานปล่อยสั่งลองประเพณี วัฒนธรรมของพี่น้องไตอ่ะ <coughs> รู้สึกว่ามีคนแนะนำหนูว่ากาดหลวงตอนหนูหามาเจอไงแต่วัดป่าเป้าหนูนึกออก
เออเคยกินอันนั่นครั้งหนึ่งอ่ะที่มันเป็นเต้าหู้ทอดถ้าเขาห้องว่าอย่างอ่ะ
เดี๋ยวต้องไปถามเขาค่ะว่าเขาเรียกห้องชื่อว่าอย่างอี เต้าหู้ทอดนั่นนะ
เต้าหู้ทอดแล้วก็
อืม
น้ำจิ้มมันหวานหวานนะ
พี่ตรงพี่ตรงเอากระจก ข้างหลังฝั่งนู้น มันไม่ค่อยดีโอเคดีละ วันนี้จะพาไปกินนะเจ้านอกจากน้ำเงี้ยวนอกจากตำส้มนอกจากลาบนอกจาก จอผักกาดมันก็มีอาหารหลากหลายนะเจ้าเฮา หลากหลายเนาะเฮาก็ กินไปเที่ยวไปนะเจ้าสไตล์โอเด็ตเจ็ดสิบกันละกันวันนี้ไปกับพี่ตรงพี่ตรงกลับมาจากทะเล แต่คืนหนูก็ไปเวฟปลาหมึกปี้กิน
ปิ๊กมาได้หลายวันแล้ววะ
ฉันเวฟปลาหมึกแล้วก็ข้าวนึ่งฮ้อนๆกินอีลำ อยากมีผัวใหม่นะเอ๊ะ
อืม
หน้าอย่างมูปิวกะ หน้ารถเปิ้น อากาศร้อนนะเจ้าดูแลสุขภาพกันตัวกันละกันแล้วก็รถติดมาก รถติดเนาะ นี่รถติดนะ เจ้า คิดว่าข้างนอกคงจะร้อนมากค่ะพี่ตรงเมื่อกี้ลงไปซื้อกาแฟเป็นไงบ้างคะ ในใช่ไหม
เสื้อ เสื้อเปียหมด
เสื้อเปียมดนะเจ้าร้อนรุ่มร้อนอุราแล้วก็ร้อนเงินด้วยนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยว
เดี๋ยวถึงแล้ว
ไผ่มีที่ไหนแนะนำอ๋อไผ่มีที่ไหนแนะนำนะเจ้า มีร้านอะไรแนะนำ เป็นร้านอาหารไทยใหญ่ก็ได้หรือว่าเป็นอาหารกับข้าวเมืองก็ได้นะเจ้าหรือมีร้านเสื้อผ้าผ้าเมือง ผ้าไทยใหญ่ หรือย่ามไทยใหญ่หรือผ้าเมืองที่ไหนแนะนำนะเจ้าโอเดสครับพี่ตรงๆจะไปชอบไปดูไปหานะเจ้า แต่ช่วงนี้เรามีความรู้สึกว่าชุดไทยใหญ่มันสวยยิ่งมาได้ โอเคไฟเขียวแล้วเดินทางได้โอเดตเจ็ดสิบกิมมหัศจรรย์เจ้า